สวัสดีครับวันนี้ผมFordDEV คนหล่อต้องFordDEV เท่านั้นนะ วันนี้อยากกินข้าวอ่ะสวัสดีตอนดึกด้วย ตอนตี 3นะ ตอนตี 3จริงๆนะ ตี 3วันนี้ผมจะมากิน ด้วยกินข้าวกับ หมึกกรุบ <laughs> เจ้านี่แหละ เจ้านี่แหละโอเคผมจะสปอนเซอร์อย่างนะ โอเค งั้นผม มีข้าวสวยมี เพียแล้วเนี่ย เนื้อหมูวะโอเค เราจะแหกกฎฮารอมกัน หมึกกรุบอันนี้ผมซื้อมาจากตลาด ข้างเนี่ย ปิดแล้วนะ ได้อันสุดท้ายมา โอเคเรามาแกะกันเลยดีกว่า เสื้อจะเป็นยังไง โอเค พักสักครู่นะครับวันนี้ Magic Chess Go Go กูโหลดมายังวะ กูเพิ่งเล่นนะเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราพักสักครู่กันนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมFordDEV นะครับวันนี้ผมก็ จะมาสอน โหลด Magic Chess Go Go นะครับโอเคเราต้องไปที่ Store นะครับ โอเคเราสักครู่ จะขึ้น Magic Chess Go Go นะครับ เราดูอีเวนต์ก่อน นี่นะครับ มี ที่ผมแนะนำคือ Magical ที่สักอย่างโอเคแป๊บนึงครับ นี่อะไรวะ นี่คืออะไรวะ โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับแค่เกมเพลย์เฉยๆนะครับ ผมเล่นแล้วผมเล่นไม่ค่อยเก่งเลยครับ เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่า โอเคครับ ครับผม โหลด Magic Chess Go Go ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์Magic Chess Go Go ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ โอเคนะครับเรา ก็ พักเบรกไปแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราก็ เกือบตัวนี้พร้อมจะแกะหรือยังถ้าจะแกะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยว มันแกะยังไงวะ ข้างล่างนี่ปะ ใช่ข้างล่างมาอุ้ยโดนมือ รสชาติก็โอเคอยู่ ใส่ไปเลย <laughs> ดูรสชาติความเผ็ดสิมันจะอร่อยแค่ไหนนะ นี่ อันนี้ก็ทิ้งไปนะ ได้แล้วโอ้ยมันเอ้ยร้อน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  ร้อน ร้อนแล้วเนี้ยผมกำลังคลุกเคล้าอยู่ให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันอยู่นะทุกคน เอ๊ะนะ อร่อยเนาะ นี่ก็พร้อมกินได้สิครับ3นะ ทุกคนเชื่อผมไหมว่าจะกินทั้งหมด4 วิได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดติดตามด้วย3 2 1โอ้ยร้อน ไม่มีน้ำเลย น้ำผม อร่อยเกิน อร่อยดิ ให้10 วิมันไม่หมดอ่ะทุกคนดู ดิ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันกินไม่หมดฮะเอาไงดีข้าวก็แจ๊ะด้วยอ่ะ ข้าวแจ๊ะฮะ <coughs> มา เดี๋ยวเราจะชิ้นต่อไป ลุย เดี๋ยว หา ผมกินพื้นนะผมไม่มียังไม่มีตอ ใช่ใช่ นี่ใกล้ตี 4แล้วดิ จะนอนยังไงวะ ไม่เผ็ดผมต้องซื้อมาหลายๆถุง เคี้ยวให้ละเอียดนะทุกคนแม่สอนนะ ฝากคำนี้แล้วไปใช้ด้วย หมึกกรุบ vs ข้าวนี่ก็โอเคนะ อุ้ย แม่งกลืนไม่ลงเลยชิ้นเนี้ย เราเลอะมือ จะหมดแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แม่งหมดละ กับข้าววันนี้ อร่อย เนี่ย อร่อยที่สุดไปเลย หมด แล้ว นี่คือ หมอยา น้ำปกติครับ อร่อยจริงๆ ขอบคุณครับ
แรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกแรกตอกแตกชูวับชูวับแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกแรกตอกแตกลานลานลาแตกตอกแตกตอกแตกตอกแตกแรกตอกแตกชูวับ